ปลาโดจ้าพี่น้อง พ่อยกให้เบิ่งดูล่ะพ่อพุ่นน่ะ
ปลาโดปลาโด
จักโลนี่ตัวนี้
สี่
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
เออข้างใน4 โลพอนปวดเงาแขน
<laughs> ถือโดนหลายติ ตัวนี้จะไปค้างไว้ที่ศาลบ่นี่พ่อ
บ่แล้วปล่อยมันตายรถ
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับเฮาลูกอีสานพ่อเรา Channel จ้า มื้อนี้เพิ่นพากันมากัดด่างจากกัดเหอะ เอาเบิ่งแม่ยกกระดุง จ้าจักใดบ่ได้ก็ไปตามรุ่นตามชมนะจ้าพี่น้อง
ปลามากัด
ตัวเฮ็ดจังไดมันสิเศร้าขึ้นได้ก็บ่
มีบ่มีบ่
ตั้งแบบใดพุ่นน่ะ ปลายังสิมาเข้าเนาะสู
นี่หยัง
พุ่นน่ะแม่นเบิดน่ะใบแก่น่ะ ตั้งเอาโลดไปสิบ่เศร้าแม่นดอก
ว่าจะมาคักเลยเนาะ
นะไว้
เจ้ามาลง
ว่าดีเนี่ยโอ้โหโอ้ว่าดีเนี่ย
ครับ ปลาไหลอยู่ปลาไหลอยู่
ฮะ
โอ้เขาฟองกูแล้วต้อง
ผมได้วันนี้
หืม
ปลาไหลอยู่ดิ
เจ้าแหมาวัน
เห็นหน่อยมาทำ
มาก็มายืนวานในทั้งพี่น้อง ว่ามันหย่อนแสงน้ำมันถึกน้ำไอ้นี่
โอ้
ดวงอาทิตย์ส่องมา
โอเค19ตัน19ตัน
โอ้แม่ แตกซัวๆทั้งนั้นวะ
19โอเค 9แล้ว19แล้วนี่
มันบ่ค่าวะน่ะ นั่นออกอีกแล้ว โอ้โดดดีไว้ปลานี่ แล้วนั่นคือสิอันนั่นเนาะพุ่นเฮ้อพุ่นมือขึ้นไปแล้วพุ่น
ผู้ใดมาเอางาขึ้นขึ้นแล้ว ปลาเขาจะแตกเริ่มมีพอกันที่
โอ้หายถึงเลย
เนี่ย
เจาะสั่น
จะได้บ่ มันก็มาทางนี้คือบ่ถือแล้วบ่ดิ
คุณอายุแก่นั่นน่ะ
หนาวบ่หนาวบ่ อีหอย ปวนน่ะคือหมาทะผู้ใหญ่นั่น
ว่าแต่คนประมาณบ่
เออ
มันไหนมีจุดเกิดจุด
เออ เห็นบ่เนาะพี่น้อง ปุ่นน่ะโดดอยู่ปุ่นน่ะปลา
มาทางนี้บ่
หืมอยู่ใส่ได้เฮินวะ
เห็นบ่ฟ้องเห็นงูใหญ่ทางบ้านคุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะฟ้องเห็นงูใหญ่
<laughs> จับบ่ทัน
บ่เอานั่นซะนะ
อยู่บ่
งูเหรอเนาะ
<laughs> ไอ้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวงูใหญ่กำลังสิเขาของ เดี๋ยวพอลูกมันกำลังสอกหามันหมุน
มันอยู่ในเฮินวะ
อันนี้เขากิ้งนั่นหญ้าขึ้นกองไว้
ปลาตัวพุ่นน่ะ
ลงมึงว่าจะ หมูขึ้นกองตุ้มกุ้มอยู่
โอ้อาโดดออกไปแล้วโหโห ป่วนโอ้ ตัวหนึง
เจ้ากิ้งหญ้าขึ้นไปพัดมันเลย
โอ้โดด
ให้10 นาทีไปเลย
หานบ่ใหญ่นั่น
เอามาอย่างหานาที
ปุ่นดูดเขาอีกแล้ว
ของไผ
เจ้าหั่นละ
โอ้ยกำลังเมื่อย
<laughs> นี่นะยกเอายกเอาแล้วก็เมื่อยเนาะ เอาโยนมาอีกละ อยู่บ่อยู่บ่
อยู่ตัวผีเลย โอ้ยอยู่แปะขาพุ่นน่ะขาตุลานอย่าแปะขามามักอยู่
ปลาวะ
อือ
กระดุงสองด่างแหมีด่างเดียวนึงเฮ็ดได้สิว่านใด ว่านไว้
บอกขอมาหาแห
แหอยู่ในบ้านเฮามีบ่น่ะ
แหมันนี่เตาน่ะเตาหน่อยจนลุกนี่ละ
แหอยู่ในบ้านมีบ่ออกมาบ้านตะ
แหน่อยมันปลุกเอาตัว โอ้เขาตัวเดียวนึง
เมื่อวานตกฟัง
ปลุกฟังน่ะ
โอ้ปลาตองวะน่ะ
ปลาตอง
ตองน้อย ตอง โอ้โดดป่วนป่วน
อ้ออ้อมาเอากูแม่
อิหยัง
จัก
งามไหม่บ่ เฮ้อบ่
ฝันเงาๆอยู่น่ะ ปิดตาแล้ววะน่ะ
ดึงบ่ขึ้นบ่
บ่ขึ้นแล้วดึงกระขาดรุ่นแล้ว
เห็นแต่ดึงน่ะ
ขึ้นทุน
ไอ้ตัวขาวหน้าตัวหนึงวะ
เออ นี่น้ำใหม่พ่อป่าบ่บ่ถึง
โอ้ไม่อย่างนี้เนี่ยกระดูกนานโอ้ปลายังปลายัง ไอ้ตัวหนึงมันบ่ยายทอง
ตัวนี้
ตัวใหญ่อยู่เอาโซ่โซ่ดูโซ่ดูเอามาเบิ่งดู ปลาเค็งซะบ่นะ
ขิง
เด้อเด้อเด้อก็ไปบ่ได้
เอากระเดียบไปทางนั้นทางนี้บ่ได้ปะ
ได้อยู่ก็ดีไปอยู่นี่เด้อ
ไปได้ก็สั่งมัน โอ้มันหยังลูกเอ้ย
แม่บอกว่า
ว่ามันหลุดมือ
ปลาโดจ้าพี่น้อง พ่อยกให้เบิ่งดูล่ะพ่อพุ่นน่ะ
ปลาโดปลาโด
จักโลนี่ตัวนี้
สี่
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
เออทั้งได้ละ4 โลพรปวดเงาแขน
<laughs> ถือโดนหลายติ
โอเค
วันนี้จะไปค้างไว้ที่ศาลบ่นี่พ่อ
โอ้ยบ่ละ
บ่แล้วปล่อยมันตายรถ
อ่างเลยรถอ่ะ
มันลงมาปวดแล้วเหีย
น้องมือแล้วปล่อยไว้ซา
ปล่อยสาบดแบบ
ได้เวลาเมื่อบ้านแล้วจ้ะ4 โมงแลงละยายกำลังเมียนกระดุง ไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะจ้ะว่าสิได้หลายได้หน่อย ไปเบิ่งปนร่วมกันอยู่บ้านจ้า <laughs> หนาวคัก <laughs>
ดังแค่เว้ยจุ่มลงมาบ้านนี่
ตอนอยู่ในห้วยว่าหนาวได้มาคืนมานี่พ่อปานอีหยัง
ไปบนห้องเย็น
<laughs> ได้จ้ะพี่น้อง ตามเรื่องผลงานจ้ะเบิ่งผู้สรุปเนาะจ้ะ นี่เป็นปลาที่เราได้เด้อจ้ะพี่น้อง ปลาค่อ ปลาขาว ปลาชะโด กับปลาชะโดตัวใหญ่จ้ะ ตัวใหญ่ๆ ตัวที่ได้ 3-4 โลหั่นล่ะจ้ะ มีตัวหนึ่ง อันนี้ปลาขาว ปลาก้า ได้หลายอยู่เนาะจ้ะ แล้วก็สิเอามาตากแห้งไว้กิน ปลากำลังงามๆจ้ะพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ ไซส์งามๆเลยจ้ะ คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ละจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องลูกอีสานพาเลาะแชนแนลเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ